ยำอะไรอะหนังหมูเหรอฮะ
อันนี้หนังหมู อันนี้หนังเนื้อ หนังวัว
อ๋อหนังวัวนี่ยำหนังวัว
อร่อยหนังวัว
หนังวัว
10 บาท
10 บาทเอามาดูสินะซื้อ10 บาทเนี่ย ตกลงเขาจะขายหรือจะแจกนะเนี่ย10 บาท <laughs> ขายเหมือนแจกเนาะ
ค่ะแจกค่ะ ขายเหมือนแจกร้านเรา
น้องไผ่ว่าไง
ก็กำลัง
จะมา
จะ
มาเมื่อไหร่โทรบอกนะจะมาต้อนรับกลับบ้าน
ได้ค่ะ
น้องไผ่นี่ดังและแยกวงไปพักหนึ่งตอนนี้จะกลับมาแล้วใช่ไหม
ได้
นี่ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ วันนี้ มาหาซื้อข้าวเช้า มาคนเดียว เพราะว่า มันร้อนขี้เกียจเอาพี่โดโด้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยฮะ ก็เลยให้นั่งอยู่ในห้องแอร์ในห้องทำงาน ก็เลยแวะเวียนมาหาป้าดวง
อ๋อ
จะเรียกว่าป้าดวงโฉมใหม่ก็ได้นะป้าดวง
ค่ะ
จัดร้านจัดอะไรใหม่สวยงามสวัสดีครับป้าดวงครับ <laughs> นี่ขายยังไงเนี่ยถุงเบ้อเร่อเลยเนี่ยมีแค่ เขาเรียกอะไร
ทอดใหม่สด
ทอดเองเลยเหรอ
จ้า
กากหมู
ถุงละ 200ขีดละ50 ค่ะ
ขีดละ 50แล้วถ้าถุงเล็ก
ถุงเล็ก50ขีดหนึ่ง
ถุงเล็กก็กลัวกินไม่หมด
จ้า
ถือไว้ก่อนนะ
จ้า
โอ้ยปลาทูตัวใหญ่จังเลย ปลาทูกินกับอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียว
ปลาทูกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะคะ
<laughs>
อร่อยค่ะ
โอเคป้าดวงเดี๋ยวผมเอาอันนี้ด้วย
ไก่ยังไม่สุกนะคะ
มีปลาทู กินปลาทูด้วย
มาทางนี้มาทางนี้ถ่ายทำด้วยคือ
กินปลา <laughs>
แม่จะคิดให้
ไก่ยังไม่สุกเหรอ
ปลาทูตัวหนึ่งเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เดินดูมีอะไรมั่งอันนี้
ป้าเท่าไหร่
คอหมู
ไก่ไก่ไก่
เท่าไหร่
อันนี้แหนม แหนมเนี่ยแหนมมีย่างให้ด้วยแหนมมีย่างให้ด้วย
อันนี้ไม่มี
ลูกค้ากำลังมาเลยฮะ ว่าโฉมใหม่เดี๋ยวนี้ร้านปรับปรุง
เราทักไลน์
<laughs> ปรับปรุงสวยงามมีใส่ธงใส่ถาดแบบโรงแรมเลยนะเนี่ยป้าดวง
จ้า
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรฮะ
ปลาสร้อยแต่มันเป็นตัวใหญ่ค่ะ
ปลาสร้อยตัวใหญ่เนาะทอด อันนี้เนื้อ แดดเดียวมีสูตรนะฮะ
อ่า
ป้าดวงเคยบอกสูตรไปแล้วเพื่อนๆไปดูทำตามทำขายก็ได้ ป้าดวงไม่หวงเตรียมมาขายใกล้ๆ <laughs> นี่ก็เป็นบรรดาไข่ อันนี้ไข่ทรงเครื่องใช่ไหมฮะ
จ้า
แล้วในถุงนี่อะไรต้ม
เป็นไข่ข้าว
อ๋อไข่ข้าวในถุงนี้ไข่ข้าว นี่ไข่ข้าว
ไข่ ของอาจารย์มี่
นี่มีปลาหมึกกระตอยทอด อันนี้หมูก็มีสูตรเหมือนกัน เดี๋ยวมาเลือกกับข้าวไปพร้อมๆกับผมนะนี่ขาหมูเนาะต้มยำ
ต้มยำขาหมูค่ะ
ขาหมู
อร่อยนะ
ใส่หม้อใหญ่หมดไปแล้วสิถึงแล้วมาลงถุงเล็กเนี่ย
ทำ จ้าหมดไปแล้วหมดไปแล้วกับข้าวนี้จำค่ะ
เดี๋ยวนี้ป้าดวงก็เหมือนเดิมนะ
จ้า
6 โมงเช้าก็มีขายแล้วเนาะ
จ้า6 โมงเช้ามีเต็มแล้ว
6 โมงเช้า มีเต็มแล้วนี่อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แกงอ่อมเนื้อค่ะ
อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อแล้วก็มีพวกน้ำพริกแจ่วอะไรต่างๆ
มี ซุปหน่อไม้มีก้อยกุ้งมี
อันนี้ซุปหน่อไม้ ก้อยกุ้ง
ป่นปลา
ป่นปลาโอ้ยดูในหม้อนี้ ต้มเครื่องใน
อ่า
หมูหรือเนื้อฮะเนี่ย
อันนี้หมูค่ะ
เครื่องในหมู เรียกว่าต้มอะไรต้มแซ่บเหรอ
ต้มแซ่บหมู
ต้มแซ่บหมู
แซ่บหมู
อันนี้ถ้าปรุงในหม้อเสร็จหรือยังคะเนี่ย
ปรุงเสร็จแล้วเพิ่มแต่พริกกับหอม
เอาปรุงนะ ถ้าสั่งก็ใส่พริกกระหอมลงไป
จ้า
นี่ยำอะไรอะหนังหมูเหรอฮะ
อันนี้หนังหมูอันนี้หนังเนื้อหนังวัว
อ๋อหนังวัวนี่ยำหนังวัว
อร่อยหนังวัว
หนังวัว อ่ะผมเอานี่ถุงหนึ่ง
เอาหนังวัวถุงหนึ่งนะคะ
เอาไปลองกินยำหนังวัว ถุงหนึ่ง
อืม
ยำหนังวัว ยำหนังวัว
หนังวัว
โอเคเท่าไหร่ฮะน่ะขายถุงเท่าไหร่นะ
อันนี้ 50ค่ะ
50 บาท นี่ฮะ อาหารร้านป้าบวนเอ้ยร้านป้าดวงนี่ บ้านๆเลยเนาะ หอยขมเนาะ
จ้าอันนี้หอยขม
หอยขมหอยจุ๊บอ่ะ
ที่ก่อน
จากนั้นก็ต้องไปจุ๊บเอา
อันนี้ของอาจารย์วางไว้
ต้องมีไม้จิ้มฟันอันหนึ่งเนาะ
จ้า
เสียดายวันนี้วันทำงานถ้าอยู่บ้านจะซื้อไป ไว้ที่ทำงานทำยาก
ผมน่ากินใหญ่เลย
นี่ลาบหมู
อันนี้ลาบหมูนี่มีหมู
ลาบหมู
อันนี้น้ำตกฮะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
ป้าดวงกำลังอะไรฮะอันนี้ยำน้ำตกคอหมูย่าง
อันนี้น้ำตกคอหมูย่าง
น้ำตกคอหมูย่าง ผักเสี้ยนผักแก้ม นี่เตรียมทำเมนูอะไรกันเห็นแกะอะไรอยู่ข้างหลังนั่นนะ
อันนั้นแกะ ปลาสร้อยมันตัวใหญ่เอาเนื้อมันทำลาบ
อ๋อ ลาบปลาสร้อย
จ้าเอาเนื้อเอาก้างมันออกก่อนมันตัวใหญ่
ใกล้จะทำยัง
ไม่ได้ทำแกะทำพรุ่งนี้
อ๋อแกะทำพรุ่งนี้
ใช่แกะยังไม่หมดง่าย
เดี๋ยวนี้ร้านป้าดวงนี่ มีแต่หนุ่มๆนะบึกบึนบึกบึนนะ
จ้า เอาแต่วัยรุ่น
<laughs> เอาแต่วัยรุ่นเมื่อก่อนยังมีสาวๆมั่ง
จ้าก่อนมีสาวบ้าง
เดี๋ยวนี้หนุ่มๆจะได้
วัยรุ่น
เข้มแข็งเนาะ ข้าวเหนียวยังเหมือนเดิมไหมฮะ
ข้าวเหนียว 5 บาท
ขายเหมือนแจก
10 บาทเอง จ้าขายมาแจก
ดูเนี่ย ขายเหมือนแจกเนี่ยดูดิเนี่ยอันนี้จะกำลังจะตักกี่บาท
อันนี้5 บาท
5 บาท
อืม
ไปซื้อหมูปิ้งเขาขายนี่เขาขาย5 บาทนี่ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอันนี้นะ
อันนี้10 บาท
10 บาทเอามาดูสิซื้อ10 บาทเนี่ย ตกลงเขาจะขายหรือจะแจกนะนี่10 บาท
ค่ะแจกค่ะขายเหมือนแจกนะเรา
<laughs> ขายเหมือนแจกเนาะ ก็คืนกำไรให้ลูกค้านะให้เขากินอิ่มๆบางคน
จ้า
ซื้อแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวไปเยอะๆเชิญครับพี่ครับ
แก้วถุงหนึ่งข้าวเหนียว20 30
<laughs> ถุงหนึ่งข้าวเหนียว20 30งั้นป้าดวงคิดตังค์ผมเลยครับ
ไม่ตังค์ลูก
คิดตังค์ของผมเลย
มีปลาทู
150 บาทเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ ของผม150 บาท นี่150 บาท คุณครับ ไหนอันไหนของผมมั่งเดี๋ยวผมหยิบเกิน <laughs> นี่เนาะ ไปงั้นเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะอาจารย์
ไปทานกัน เดี๋ยวจะหาว่าผม ไม่ทานข้าวเหนียวนะผมจะทานกับผักอย่างนี้แหละ ครับไปก่อนครับป้าดวงครับสวัสดีครับ มา ของพี่โดยังไม่มีนะนี่มื้อเช้าของผมเดี๋ยวของพี่โดไปร้านเฮียเออร์ฮะ เขาสั่งมาแล้วล่ะเส้นใหญ่ขาหมูเฮียเออร์ นี่ร้านป้าดวงอยู่ตรงนี้เดี๋ยว FC ที่เพิ่งมาใหม่จะบอกว่าอ้าวทำไม มารีวิวแล้วไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยร้านแกอยู่ซอยนี้เขาเรียกว่าซอยวัดละครธรรมนะฮะ ทางซ้ายมือเห็นตึกสูงๆนะคือด้านหลัง เป็นตึกอาคารจอดรถของโรงพยาบาลธนบุรีเนาะ แล้วก็ตรงไปเนี่ย เห็นหลังคาวัดเลี้ยวขวาไปก็จะออกถนนอิสรภาพ เป็นประตูเข้าของวัดละครธรรม ตอนนี้เกิดใครเอารถยนต์มาแล้วจะยังไงจอดไหนล่ะเนี่ยที่มีพี่ผู้หญิงเขากำลังเดินเลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะเป็นด้านหลังของ ที่จอดรถ ตลาดพรานนก ตลาดพรานนก ถ้า ออกไปด้านนู้นเป็นถนนอิสรภาพเข้าตลาดพรานนก ทางถนนอิสรภาพนะฮะแล้วก็เข้าที่จอด แล้วเดินออกมาด้านหลัง เข้าที่จอด รถของตลาดพรานนกนะถ้าเอารถยนต์มาแล้วก็ จอดรถเรียบร้อยเนี่ย อันนี้ก็เดินออกมาด้านหลังเลย เดินทะลุออกมาเหมือนที่มีคนเดินเข้าออกนะฮะแล้วก็ มานี่ได้ นี่ครับ ร้านเฮียเออร์อยู่นู่นฮะเดี๋ยวไปซื้อ เส้นใหญ่ขาหมูเฮียเออร์ให้พี่โดโด้ เดินมา ร้านเฮียเออร์
เออไปหลับ
เฮียเออพักผ่อนใช่ไหม
ครับไปนอนครับผม
งั้นเอาสั่งให้พี่โดโด้เส้นใหญ่ขาหมูใส่หมูกรอบด้วย เส้นใหญ่ขาหมูใส่หมูกรอบด้วย เอ๊ะพักนี้ทำมะระยัดไส้มั้งวะ
ยังค่ะเพราะว่ามะระมันแพง
อ๋อมะระมันแพง
แล้วก็มันลูกเล็กมันไม่สามารถยัดได้เลย
มันร้อนเหรอเพราะอากาศร้อนนะ
มันร้อนแล้วก็มันแห้งแล้งมั้ง
ร้อนร้อนแล้วแล้งมาดูฮะเส้นใหญ่ขาหมู ใส่หมูกรอบด้วย ของพี่โดโด้ เช้าถามโดโด้กินอะไร เส้นใหญ่ขาหมูเฮียเออ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเนาะ
จ้ะ
8 โมงกว่าๆก็ลูกค้าซา เดี๋ยวก็คนจะเนืองแน่นอีกทีก็ตอน 10 โมงเป็นต้นไป
ใคร
11 โมงเที่ยงเนาะ เช้าก็ขายรอบแล้วข้าวแกงหมดยัง
เหลืออย่างนั้นหน่อย
เหลืออย่างละหน่อย
แต่เมื่อวานน่ะ
เอาทุกอย่าง
วานก่อนเนี่ยหมดทุกอย่าง
ไล่เลียงนี้ร้านเฮียเออร์มีอะไรขายบ้างนะเนี่ยเอาทุกอย่างนะมีขาหมู มีอะไรก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บ
มี ก๋วยจั๊บ
มีต้มเลือดหมู
มีต้มเลือดหมู
จ้ะ
แล้วก็ข้าวแกงอีกตอนเช้านี่วันละกี่อย่าง
ข้าวแกง จ้ะ วันละตอนนี้เหลือวันละ8 อย่างถ้าวันจันทร์10 อย่าง
8 อย่าง 10 อย่างต่อวัน
จ้ะ
แล้วบอกก่อนนะเนี่ยเวลาเนี้ยหมด <laughs> 8 โมงกว่าหมด
แล้วก็จะมีเพิ่มขายน้ำนิดๆหน่อยๆค่ะ
ผมกับ
กาแฟ
มีกาแฟยังตอนเนี้ย
ตอนนี้มีแต่หนูเป็นคนชงเอง รอน้องไผ่จะมาอยู่
น้องไผ่ว่าไง
ก็กำลัง
จะมา
จะ
มาเมื่อไหร่โทรบอกนะจะมาต้อนรับกลับบ้าน
ได้ค่ะ
น้องไผ่นี่ดังและแยกวงไปพักหนึ่งตอนนี้จะกลับมาแล้วใช่ไหม
ได้
<laughs> ทำอย่างกระดำดงเลยนะ แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะมี ข้าวหมูแดงหมูกรอบไม่บอกไม่ได้
ได้ค่ะลืมไปหนูก็ลืมไป
ข้าวหมูแดงหมูกรอบไงอันนี้เป็น เมนูใหม่ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เดี๋ยวเดินมาดูทางนี้อันนี้ก๋วยเตี๋ยว พี่โดโด้ ใส่ถุงไป ใส่หมูกงหมูกรอบเรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวหมูกรอบยัง
กำลังจะเล่าอย่างนี้ว่าผมกลับจากนครสวรรค์
จ้ะ
ไปเจอ FC นครสวรรค์ เขาบอกว่าถ้าเขามากรุงเทพเขาจะมาหาผมช่วยพามาร้านเฮียเออร์หน่อย
รอโห
<laughs> อยากกิน
จากนครสวรรค์เหรอคะ
จากนครสวรรค์เขาตาม
เขาจะไปหาอาจารย์ก่อน
เปล่าเขาก็รู้จักกรุงเทพนี่แหละแต่ว่าเขาอยากให้พามาร้านเฮียเออร์เพราะว่า
อ๋อ
เขาไปชิมที่อื่นแล้วแต่ร้านนี้หมดแต่เช้าไงเขาก็เลย ถ้ามาเขาต้องมีจังหวะ นี่ฮะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบเข้า ตู้เรียบร้อยใส่หมูกรอบ ผมซื้อกุนเชียง สักชิ้นหนึ่งว่าเปล่าๆ
ได้ ได้จ้ะ
เนาะคิดตังไป
หั่นไหมคะหั่นเนาะ
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่นฮะ จะยังไม่ทานตอนนี้หรอกแต่นึกอยากทานกุนเชียงไง คิดไปเส้นเท่าไหร่ เอาสีค้ำๆหน่อยฮะ
ต้องทำเหรอคะ
<laughs> สีค้ำๆสีค้ำๆดูเหมือนกับมันจะอร่อย เอามาดูข้าวแกงว่ามี อันนี้ผัดตับ
ผัดอันนี้ผัดตับค่ะ
อันนี้ผัด
อันนี้ผัดมะเขือยาวอันนี้ลาบหม
เขือยาวลาบหูมู
อันนี้หมูคั่วพริกแกง
หมูคั่วพริกแกงแล้วเราก็อันนี้ฟรีเนาะ
ค่ะ
อันนี้ฟรี
แล้วก็เหลืออม
มีชะอม
ไข่เจียว
แล้วก็
ปกติเมื่อวานหมดไปแล้วเนี่ย เกลี้ยงทุกอย่างเลย
วันนี้มันร้อนๆอ้าวๆเนาะ วันนี้เหมือนเย็นฝนจะตกเปล่าเนี่ยฮะแล้วก็ มาช่วงก่อนหน้านี้หายไปพักหนึ่งนะเคาน์เตอร์เนี้ยตอนนี้เตรียมจะตั้งเคาน์เตอร์
ตอนนี้เตรียมตัวกลับมาใหม่
ต้อนรับน้องไผ่
น้องไผ่
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวนะว่า น้องไผ่จะกลับมา
จ้า
หลังจากดังแล้วและแยกวงไปพักหนึ่ง
แยกวงไปพักหนึ่งแล้วดังไปแยกวงไปอีกแล้ว
<laughs> ตอนนี้จะกลับมา ในนี้ก็ที่นั่งนะฮะนั่งรับประทานอะไรต่างๆได้ ก็อันเนี้ยผักฟรีอะไรฟรีอ่ะคิดตังค์จ้ะ
จ้ะ จาน70 บาทจ้ะ
ทั้งหมด70 บาท
จ้ะ
ทำไมคิดผิดหรือเปล่ามีกุนเชียงคิดหรือยัง
คิดแล้วค่ะ
70 บาท
ค่ะของคุณโดโด้50เชียง20
โอ้กุนเชียงขายถูกนะ20 บาทนะเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับซอทำภาพหน้าปกให้ผมหน่อยดิหิ้วไอ้นี่2 อันโชว์เป็นภาพ
อันนี้เหรอคะ
หิ้วโชว์อ่ะถ่ายภาพนิ่ง
เอาไหนเอาไหนโชว์ดิ
เอาหมูกรอบ
เอาทั้งถาดไหมหรือว่าเอาเฉพาะอันนี้อย่างเดียว
เอาอันเนี้ย2 อันเนี่ยโชว์2 มือ <laughs> ภาพหน้าปกมันนี่ นี่
ผักพูดด่าพูดแมวแหนกแมว
โอเคขอบคุณครับเป็นครับงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ พามาเยี่ยมเยือน เยี่ยมเยียน แล้วก็อัปเกรด ความเป็นมาเป็นไปเพราะว่า FC ก็ถามถึงไม่ไปร้านเชฟทองแล้วเหรอ ไม่ไปร้านเฮียเออร์แล้วเหรอไม่ไป ป้าดวงแล้วเหรอก็กลัวจะเบื่อกันนะฮะแต่ว่าจะว่ามี FC ประจำที่ คิดถึงเนาะ บรรดา อินฟลูเอนเซอร์ของช่อง โดโด้พาเที่ยว ตอนนี้เดี๋ยวทำคลิป สูตรนั้นสูตรนี้ก็ จะเป็นการ ซ้ำไปกลัวเพื่อนจะเบื่อหรือใครไม่เบื่ออะไรลองคอมเมนต์มานะฮะ โดยเฉพาะร้านเชฟทองเนี่ยทำก็ เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์บอกว่า ออกเป็นร้อยๆคลิปจะ200คลิปแล้วเชฟทองอ่ะกับข้าวแทบจะทุกอย่างแล้ว ถ้าไม่เบื่อก็บอกมาแต่ว่าก็จะไปเยี่ยมไปเยียนแบบนี้ฮะ เดี๋ยว คลิปต่อไปพรุ่งนี้จะแวะไปร้านเชฟทองไปดูหน้าร้านเขาเป็นยังไง ไปถ่ายทำให้หายคิดถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาข้าวไปให้พี่โดโด้ดูกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับอ๋อลืมไปเดี๋ยว ไปซื้อชามะนาวกับกาแฟก่อนเข้าที่ทำงาน เจอกันคลิปต่อไปครับ